ป้าป้ามาม่า แต่ว่าฝึกให้พูดพ่อกับแม่นะแต่แสนดีเขา
เดี๋ยวใส่แสงขาวไปได้ไหมครับ
ได้มั้ง
อันนี้เขากินแสงขาวได้ไหม
ได้ แต่แสนดีพูดว่าป๊าป๊ามาม่าป๊าป๊ามาม่า ป๊าป๊ามาม่า แต่ให้เรียกพ่อกับแม่นะพ่อ แม่ พ่อ โอ้ย อุ้ย มาแม่เอาลำโพงให้ แสนดีร้องเพลงให้ฟังนะคะ แสนดีจะร้องเพลงให้พี่ๆฟังนะคะ เอาไหม เฮ้ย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  ว้าวมาแล้ว
Bluetooth mode.
เอ้ยไม่เลียไม้ตี้ เอาไว้ร้องเพลงลูกว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า ให้แม่ร้องไหมให้แม่ร้องฮัลโหลฮัลโหล เก่ง อ๋อ one two three four five six seven and eight One little two little three little Indian four little five little six little Indian seven little eight little nine little Indian 10 little Indian boy ตาแทนดีบ้าง โห พังไหมพังไหมน่าจะพังแล้วล่ะมั้ง One two นั่นน่ะตูดไหม นะแสนดีเป็นตลก โอ๊ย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  กินข้าวกินข้าว ไม่ต้องแข็งแรงมาก เกิดเป็นไม้แสนดีก็ต้องทนทานมากเพราะว่ามันต้อง
ไม่เปิดแอร์เหรอ
ตดอีกแล้ว
ไม่เปิดแอร์เหรอ
ฮะเปิดแอร์ตัวนู้น เอาอะไรคะ อ๋อกินใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมันกำลังร้อนๆนะบอกพ่อเร็วๆหิวหิวหิว <laughs> มา กินกันก่อน เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนนะแสนดีชอบเปิดมือมากค่ะ One little two little three little Indian four little five little six little Indian seven little eight little nine little Indian ten little Indian boy มา ใส่คอใส่คอ แล้วแสนดีอยากกินอะไร ฮะ ไข่เจียวร้อนๆ ผักอะไรอะที่น่ะ
ผักรวมมั้ง ผักที่ป้าต้มอ่ะ
อือฮะ
ไม่รู้ผักอะไร
มา แสนดีอู้พี่ๆสวัสดีค่ะกี่พันคนนะ2,000หนอสวัสดีค่ะ
อ่ะ เอาไว้ตรงไหน
เอาข้าวไว้ในนี้เลยเดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะ พี่ๆ2,000คนจะมาดูแสนดีกินข้าวเหรอคะ แสนดีต้องกินเก่งๆเลยนะเพราะว่าพี่ๆมาดูเยอะเลยใช่ไหม เนาะ มา พี่อยากตักข้าวเสร็จ วันนี้คุณพ่อทำกับข้าวให้ค่ะ วันนี้แม่มัดผมให้นะเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันหรอกแบ่งไม่เท่ากัน ไข่เจียว
ปลา
ปลาด้วยเอาปลาด้วยปลาด้วยเทมันเลยใช่
โอ้ นี่ปลาฮามาจินะ
<laughs> ฮามาจิ กินเมื่อวานกินปลาช่อนวันนี้กินฮามาจิซะแล้ว
อืม
คุณพ่อขอน้ำใส่ถ้วยได้ไหม
น้ำใส่ถ้วย
โอเคกินฮามาจินี่ปลา
เยอะไหม เยอะไหม
ก็เอามา
ทำไปทำไม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาลองชิมสิ มันไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะล้างมือเขาจะจุ่มมือเฉยๆอร่อยไหม
ทำอะไร
รสชาติมันเป็นยังไง ข้าวขยำมือค่ะ ยังไงกินแบบคนสุพรรณ <laughs> คนสุพรรณของแท้ หมดแล้วบอกนะ โอเคได้พ่อวางไว้เถอะ หมดแล้วบอกนะหมดยัง ไหนดูดิ ฮ่า โอ้โหว้าว ใช้มือช่วยใช้มือช่วย กินด้วยได้ไหมคะ กินด้วยนะแม่กินด้วยได้ปะนี่นะ อร่อยเนาะอร่อยเนาะ โอ้ยพี่ๆมาดูตั้ง 3,400 นะ อร่อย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  เปิดมือเปิดมือมีก้างไหมนะ ไม่มีก้างหรอก เอาไปเยอะๆเลยไหม เอาไปเยอะๆไหม พร้อมยังพร้อมยัง วัน หมดยัง อ๋อยังเคี้ยวอยู่ยังเคี้ยวอยู่ เพราะว่ามันมีผักแสนดีก็เลยต้องเคี้ยวเยอะๆใช่ไหม <gasps> สวัสดีค่ะแสนดีกินข้าวค่ะแสนดีกินข้าวแบบคนสุพรรณนะเปิบมือ วันไหนกินมือมันจะแซ่บ
อร่อยไหมคะ อืมน่ารักจังเลย
<laughs> พี่กินข้าวยังคะ น้อยไปไหมเดี๋ยว เย้ตบมือแสนดีเก่ง
น่ารักจังเลยค่ะ
วันนี้หลายจุกวันนี้คุณแม่ทำให้ค่ะป้าไม่อยู่ ป้าฮะอ๋อจะกินเองเหรอ อะไรอะไรอะไร ทำไมอ่ะกินเองไหมล่ะ กินด้วยนะ หืม ยังอาการมันเป็นยังไง อยากได้อะไร โอ้ ปลาล่ะมันก็แซ่บอยู่นะ เมื่อวานเรากินปลาช่อนทอดกันใช่ไหม วันนี้เรากินปลาฮามาจิ ฮะ พ่อทำอร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไง สวัสดีค่ะ ดุคุณแม่แล้ว กินเองเลยอะ อืม อืม แบ่งกัน อือหือ ให้แม่ช่วยกินเหรอ อร่อยนะ ก็อร่อยดีนะเนาะ แบ่งกันนะ อุ้ย <laughs> อะไรติดปากคะ ป้อนแม่ป้อนแม่แบ่งกันกินไงจะได้กินหมดไวๆจะได้ไปเที่ยว แสนดีจะไปเที่ยวไหนคะ แสนดีจะไปเที่ยว อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปเที่ยวค่ะ อันนี้ให้ใครกินค่ะ อร่อยนะมันมีผักด้วยค่ะ มันมีบรอกโคลี่มันมีผักใบเขียว โอ้ อ้าว มีแกงด้วยหนูมีแกงด้วยนะ วันนี้คุณแม่จะไปซื้อชุดค่ะไปซื้อชุด วันที่3มีถวายความอาลัยเขาเรียกว่าอะไรถวายอะไรที่แกรมมี่ค่ะก็เลยต้องไปซื้อชุด โตไวมาก โตไว โตไวว่ากินข้าวเก่งมากเลยเนาะไหนดูจิน้าแสนดีดูพี่ปานะพี่ปายังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันเลย อุ๊ยไม่ได้ ป้อนแม่ได้ไหมใช้ช้อนป้อนไหม วันทูที วันทูที <gasps> หอม ขอบคุณค่ะ โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ อันนี้ไหม เบาๆลูก เบาๆเบาๆน้องกินกี่รอบคะ3 รอบแล้วค่ะเช้ากลางวันแล้วก็เย็น แล้วก็กินนมกินข้าวเสร็จแล้วก็แปะสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กินนมตาม อ่ะมัมมัมมัมของแม่หมดละอ๋อ กินอะไรล่ะไม่มีเลย เป็นแต่แซ่บ แซ่บมาก เบาๆค่ะ แม่ครัวแม่ครัวเบาๆ นี่คือฝีมือพ่อนะลองชิมสิ ไข่ เก่งมาก คุณปู่ไปถ่ายหนังค่ะ ไป2-3 วันและกลับวันนี้ คุณปู่ไปถ่ายหนังที่แถบประจวบค่ะ คุณปู่ไปทะเลอ่ะแซนดี้อยากไปไหม One two three one two อ้าม ไม่ถนัด อ่ะ ใส่ช้อนใส่ช้อน เฮ้ยมันได้แล้วกินเลย กินเลย อ่ะใส่ช้อนให้ค่ะ One two three น้องแสนดีน่ารักขอบคุณค่ะ <coughs> วันนี้กินกับข้าวกับปลาค่ะ ข้าวปลาแล้วก็ไข่เจียวใส่ผัก one two three กินยังกินอยู่ปะ มาดูสิ คุณพ่อก็ให้ปลามาเยอะนะเนี่ย ปลามันผสมอยู่ในนี้เต็มเลย one two three ห้าม ว้าว โหนี่ก็ยุบไปเยอะแล้วนะ พี่เห็นไหมเก่งไหมตบมือตบมือ คุณพ่อตบมือ โอ้ เก่งนี่พ่ออยู่นี่ <laughs> ใช้เงอะใช้เงอะ พ่ออยู่นี่ไง แซนดี้บอกพี่ๆสิเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะเพราะแซนดี้อ่ะนอนเก็บแรงไว้แล้ว <laughs> เขาจะมองที่รักอ่ะแล้วเขาก็จับเสื้อเขา
อะไรนะ
แซนดี้มองพ่อไม่ถนัดอ่ะ แซนดี้มองพ่อไม่ถนัดก็เลยจับนี่แล้วก็
อืม
บอกกันดีๆก็ได้ไม่ต้องดึงเสื้อหรอก <laughs> มองพ่อไม่ถนัด ยัมมี่ยัมมี่ แบ่งกัน Thank you ยังไม่หมดเหรอ หมดแล้ว ต้องกินเป็นเพื่อนกัน กินเก่ง น้อง1 ขวบแล้วค่ะวันนี้น้องกิน เมื่อเช้ากินขนมปังไปแล้วก็กินข้าวต้ม แต่ว่าไม่ค่อยชอบข้าวต้มเท่าไหร่ ชอบข้าวธรรมดามากกว่า แล้วก็มื้อกลางวันกินเป็นข้าวสวยแล้วก็เป็นไข่เจียวใส่ผักแล้วก็เป็น ปลา โอเคโอเคมา ขอบคุณค่ะ อ้าวง่วงซะงั้น อุ้ย ไม่มีน้ำซุปซะด้วย อยากได้ชิ้นนี้ค่ะป้อนให้หน่อยได้ไหมคะ นี่อยากได้ชิ้นนี้ ป้อนให้แม่หน่อยได้ไหมอะ เหมือนพ่อเหมือนปู่ สาวสุพรรณ แสนดีเป็นสาวสุพรรณหรือเปล่า ดอกไม้ แสนดีเป็นสาวสุพรรณหรือเปล่าคะ ดอกไม้อุ้ยดอกไม้ แสนดีเป็นคนสุพรรณหรือเปล่า จ้ะดอกไม้สวยไหม ดอกไม้กี่เดือนแล้ว1 ขวบแล้วค่ะ น้องได้กินอะไรนะซีรีแลกหรอไม่ได้กินเลย น้องไม่ได้กินซีรีแลกเลยกินข้าวปกติค่ะ เฮ้ย ว้า เอ้ยไม่ดุกันดิไม่ดุกันไม่ดุกันดุทำไม <laughs> โอ้ยไม่ดุพี่ๆที่ พี่ๆทำอะไรให้อ่ะ อ๋อว่าแสนดีถามว่าพี่ๆกินข้าวหรือยัง เอ้า <laughs> เป็นไงหาเรื่องซะด้วย อ่ะ อยากดูอะไร
จ้าเอ๋
โอ้ อยากดูพ่อแม่ก็ไม่ได้บังขนาดนั้นนะ แม่ก็ว่าแม่ไม่ได้บังขนาดนั้นนะ งั้นพ่อเปลี่ยนที่ พ่อย้ายที่
เอาบังไว้นะบังไว้บังไว้ บังไว้นะ อย่าให้เขาเห็นได้นะบังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้ บังไว้แม่บังไว้สิ
เจ้าแสนดีดึงอ่ะ เอาพ่อหาย อุ้ยพ่อหายไปไหนแล้ว
อ่า
<laughs> ยังไม่เล่นยังไม่เล่นกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนยังไม่เล่นนะคะ
ไม่กินไม่เล่นไม่เล่นกินข้าวก่อนโอเค
เดี๋ยวค่อยเล่นนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นยักษ์กันนะโอเคไหม แสนดี แสนดีฟังแสนดีฟังก่อนเรากินข้าวก่อนนะแล้วเราค่อยไปเล่นยักษ์กันไหม เอาปะ เอาไหมเดี๋ยวให้พ่อเล่นยักษ์เอาไหม พ่อ ให้พ่อเป็นยักษ์นะ
ได้ไปกินข้าวให้เสร็จก่อน
กินข้าวเสร็จก่อนแล้วเล่นยักษ์เอาไหม เอามา อุ๊ย ทำไมเป็นเงี้ย ฮะ โหกินเยอะอยู่นะเนี่ย พ่อทำมาเยอะนะเนี่ย
ก็ไม่ต้องหมดดีเพราะทำไปเยอะ
แบ่งแม่ด้วย ถามที่ลอยกระทงปีนี้พี่ๆไปลอยกันที่ไหนคะ เขาชอบมองหน้าพ่อ มองหน้าพ่อแล้วก็กุ้มกิ่ม รักไหมรักพ่อไหมคะ รักเนาะรักแม่ไหมคะรักเนาะ
รักเขาก็รัก
รักกัน เดี๋ยวกินอีกกิน อ้าว โอ้ยอ้าวไม่โยนสิ โนโนนะ สวัสดี มัมแค่คำเดียวพอเพราะว่ากินเยอะมากเลยเดี๋ยวหาปลาให้หาปลาให้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ๋อเรียกพี่ๆมา อ๋อนั่นแน่ come on come on อ่ะ one two three เดี๋ยวแสนดีก็ต้องกินนมพอละแค่นี้พอ เยอะเลย วิมีปลาด้วย